ใช่
เออ
ทุกอาชีพเนี่ยมีเกียรติหมดแล้วยิ่งอาชีพของรปภนี่บอกเลยว่าเขาคือคนที่มีความสำคัญนะดูแล
ค่ะ
ใช่
ความปลอดภัยให้กับลูกบ้านให้กับทุกคนน่ะไม่ว่าจะเป็นบริษัทเล็กบริษัทใหญ่แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำเขานะ
อืม อ๋อถูกคนเราเนี่ยเวลามีปัญหากันเวลาใช้กำลังเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง
อืม
ครับ
แล้วไปทำร้ายร่างกายเขาแบบนี้คือเรียกได้ว่ารุมเลยแหละ
ค่ะ
อืม
เออเราถามว่าถ้าเราเป็นญาติยิ่งเป็นลูกเนี่ยรับไม่ได้ทนไม่ได้ไงต้องออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมอยู่แล้ว ตอนนี้
ครับ
อา
คุณพ่อเป็นไงบ้างคะตอนนี้อาการคุณพ่อเอาถามถึงอาการก่อนแล้วกัน
อาการคุณพ่อยังไม่ค่อยดีค่ะเวลาไอก็เจ็บพวกซี่โครงอะ
อืม
โอ
ค่ะเพราะว่า
อ
้
อายุมากแล้ว
ืม
ค่ะ
มันก็จะระบมอะค่ะ
อืม
อืม
อืมครับตอนแรกที่เราเห็นสภาพคุณพ่อตอนนั้นนี่เห็นบอกว่าตกใจมากเลยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ค่ะครั้งแรกที่เห็นคือร้องไห้เลยค่ะแล้วก็
โอ้
พาเขาไปหาหมอค่ะแล้วก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณพ่อเล่าเรื่องราวแล้วก็อ่าน้องแก้วเองก็ทราบเรื่องราวมาตลอด
อืม
ใช่ค่ะระหว่างที่เขาไปนี่คือติดต่อแทบไม่ได้เลยค่ะ
อืมบริษัทเก่า
อืมๆ
อืม
เขาให้เหตุผลยังไงบ้างอะครับถึงเรื่องของเงินที่คงค้างอยู่
เขายังไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
อืม
อืมๆ
เออ
ๆ แล้วรู้เหตุผลว่าทำไมจะต้องมารุมกระทืบอะไรกันด้วยคะ ทำไมต้องทำร้ายร่างกายกันด้วยคะ?
เอ่อจากที่เดาคิดว่าเหมือนเขาไม่พอใจที่เราอะออกจากบริษัทเขาไปแล้วก็ไปทำงานบริษัทอื่นแต่ยังยืนอยู่ในจุดที่เขามอบหมายงานให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมเราก็ไม่รู้ว่าลึกๆแล้วเนี่ยสองบริษัทนี้เขาอะไรยังไงบ้างถูกต้องไหมครับว่า
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้คือเราต้องการอยู่ที่เดิมหมู่บ้านเดิมเหตุผลเราคือมันง่ายแล้วก็สะดวกด้วย
ใช่ค่ะคือมันใกล้บ้านเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วเงินที่ค้างกันอยู่นี่เท่าไรคะน้องแก้ว?
อืม
ประมาณสามพันกว่าบาทค่ะ
โอ้โห
อื
นี่
ม ๆ ๆ ๆ
เออ
อืม
แต่
จริงๆเขาจะต้องได้หมื่นกว่าบาทอะค่ะแต่ว่าเขา
ครับ
ค่ะ
หักแล้วเหลือแปดพันค่ะ
อือ
อ๋อค่ะ
เออคุณพ่อทำงานที่นี่มานานแล้วยังเนี่ยพี่ถามหน่อย
หือ
เอ่อประมาณสองสามปีค่ะ
โอ้โหแล้วก่อนหน้านี้สองสามปีไม่เคยมีปัญหาเลยเหรอทำไมเพิ่งจะมีปัญหาช่วงนี้
ไม่เคยมีปัญหาเลยค่ะทำงานดีตลอดค่ะ
อืมแต่แค่ว่าคุณพ่ออยากจะลาออกแค่นั้นทำให้เขาไม่พอใจ
อืม
น่าจะเป็นเพราะว่าลาออกทั้งสี่คนนะคะเขาก็เลยเหมารวมกันไปด้วยเลยอะค่ะ
โอ้
ลา
อ๋อ
เหมือนเหมือนออกยกทีมใช่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ออกสี่คน แล้วโดนทำร้ายคนเดียวเหรอคะ พ่อเราโดนคนเดียวเหรอคะ?
โดนทำร้ายทั้งสี่คน
ทั้ง
โอ้ทั้ง
เลยค่ะ
สี่คน
สี่ คนเลย
คุณพ่อเล่าให้ฟังไหมครับเหตุการณ์เนี่ยไล่เรียงมายังไงบ้างครับตอนที่โดนทำร้ายเนี่ยครับ
คุณพ่อเล่าให้ฟังค่ะว่าคุณพ่อเข้าไปถึงบริษัทเก่าประมาณเก้าโมงกว่าค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็เขาให้นั่งรอด้านนอกอะค่ะแล้วก็
อ่า
อืม
เหมือนสักพักหนึ่งประมาณสิบเอ็ดโมงเขาก็ใช้ให้ทางคุณพ่อแล้วก็ อีกคนนึงอะค่ะ ยกพวกโต๊ะออกไปเพื่อที่จะเคลียร์สถานที่ให้มันว่างอะค่ะ
อืม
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 ค่ะแล้วก็ประมาณ
โอ้โฮ
สิบเอ็ดโมงครึ่งอะค่ะ ก็โดนทำร้ายกันอยู่ประมาณห้านาทีอะค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ แล้วห้องนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดเลย
อืม
ใช่ค่ะ คุณพ่อบอกว่าไม่มีกล้องเลยค่ะ
ค่ะๆ
อ๋อเห็นว่าหลอกไปในที่ที่ไม่มีกล้องไง และ
อืม
อืม
ถามนิดนึงเราไปแจ้งความไว้กับตำรวจแล้วคดีมีความคืบหน้าอะไรไหมคะ
ตอนนี้กำลังสืบสวนอยู่ค่ะ ต้องรอต่อไปค่ะ
อืมแต่แต่ก็คือไม่ยากใช่ไหมคะเพราะว่าคุณพ่อก็จำได้หมดว่าใครเป็นคนทำร้ายคุณพ่อถูกไหม
เอ่อเราจำได้แค่ว่าใครเป็นคนพาเราเข้าไปค่ะ ใครเป็นคนนัดหมายให้เราเข้าไปในวันนั้น
อ๋อ
อื
แต่ว่าคนที่มาทำร้ายคือเขาเหมือนเตรียมการมาดีอะค่ะ
ม
เขา save ตัวเองทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
เซฟยังไงปิดบังใบหน้าเหรอหรือว่าไงคะ
ปิดบังใบหน้าใส่เสื้อดำคลุมมิดชิดเลยค่ะ
โอ้
มีแฟนรายการถามมาค่ะว่าได้ข่าวว่ายึดมือถือไว้ด้วยก่อนที่จะเข้าไปคุยกันใช่หรือเปล่าคะ
ค่ะ
ใช่ เขายึดมือถือก่อนที่เขาจะทำร้ายค่ะ ระหว่างที่เขาวิ่งเข้ามาค่ะ เขาดึงโทรศัพท์ทั้งสี่คนออกแล้วก็รุมทำร้ายค่ะ
อืม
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 ก็คือไม่ให้เก็บหลักฐานอะไรไว้เลย
อืมอันนี้พี่ถามหน่อย
ใช่ค่ะ
บริษัทที่พ่อเราทำงานอยู่เนี่ยก็คือว่าเป็นบริษัทของคนมีสีด้วยไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ นี่ อ่า ตอนที่คุณพ่อจะลาออกมา แล้วก็มาอยู่ที่บริษัทใหม่ แต่ว่าขอประจำที่เดิมเนี่ย ได้มีการแจ้งเขาล่วงหน้าในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด หรือบริษัทกำหนดไหมครับ?
แจ้งล่วงหน้าหนึ่งเดือนค่ะ
โอ้นี่ไง
อ๋อแสดงก็ทำตามขั้น
ก็ทำถูกต้อง
ก็
ตอน
ตามกฎ
ทำตามขั้นตอนนะ
ทีนี้หลายคนสงสัยบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยมีใครมาข่มขู่ไหมว่าห้ามไปแจ้งตำรวจอย่างนู้นอย่างนี้มีไหม
ใช่ค่ะ เบื้องต้นยังไม่มีค่ะ มีแค่
ค่ะ
ครับ
ข่มขู่ตอนที่ทำร้ายร่างกายค่ะ
อื
อืม
มค่ะ
ก็
ว่าอย่าให้เห็นไปทำงานที่หมู่บ้านเดิมอีกอะค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมโอ้โหตอนนี้คุณสภาพจิตใจคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ย่ำแย่ค่ะ เขาก็กลัวที่ข่มขู่มาด้วยอะค่ะ
เออเนาะ
อืม
เราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยไหมคะ
เออ
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ